Avengers ภาคใหม่นะครับ Avengers Secret War ตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือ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 ข่าวลือหนึ่งที่ปล่อยออกมานะครับว่า สี่ ผู้กำกับ สี่ คนนี้เนี่ยจะเป็นตัวเต็งในการมานั่งแท่นกำกับ Avengers Secret War ให้เราได้ดูกัน ส่วนจะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันแบบคนต่อคนเลยแล้วกันนะครับ Film Force SHOT NEWS ล่าสุดแหล่งข่าวอย่าง The Insider เนี่ยได้มีการบอกผ่านรายการ The Hot Mic นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ยินว่าทาง Marvel Studio กำลังพิจารณาผู้กำกับที่จะมากำกับภาพยนตร์เรื่อง Avengers Secret War นะครับโดย สี่ ตัวเต็งนี้ครับได้แก่ หนึ่ง เลย Jon Favreau ครับผู้ที่ปลุกปั้นจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู ขึ้นมาจาก Iron Man ภาคแรกเลยนะฮะ สอง Sam Raimi ครับจาก Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ สาม Ryan Coogler ครับผู้กำกับจาก Black Panther ทั้งสองภาคครับและก็ สี่ Jon Watts จาก Spider-Man ทั้ง สาม ภาคครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าจะเป็นใครใน สี่ คนนี้ หรืออาจจะไม่ใช่ใครใน สี่ คนนี้เลยนะฮะเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าแต่ละคนเนี่ยสง่าราศีผลงานกำกับที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างครับเริ่มจากคนแรกเลยครับ Jon Favreau นะฮะ Jon Favreau เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่มีการปลุกปั้น Marvel Studio Marvel Cinematic Universe นะครับหยิบเอานักแสดงที่เรียกว่าช่วงนั้นช่วงแรกๆในปี สองพันแปด ที่ว่าตกกระป๋องเลยก็คือโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับกลับมารับบทเป็นเศรษฐีหนุ่มเพลย์บอยที่เป็นอัจฉริยะด้านเครื่องยนต์กลไกจับโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ในตอนนั้นนะครับมารับบทเป็นโทนี่สตาร์คแล้วก็สร้างความแปลกใจอลังการเป็นการสร้างจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe เริ่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับนับว่า Jon Favreau เนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมกันสร้าง Marvel Studio มาพร้อมๆกับเควินไฟกีก็ว่าได้นะครับแต่ว่าด้วยปัญหาหลายๆอย่างนะครับ Jon Favreau ถอนตัวออกไปจาก Marvel Studio นะครับแต่ว่ายังอยู่ในเครือของ Disney อยู่นะมีการกำกับ The Lion King มาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเลยที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือซีรีส์ The Mandalorian ซีรีส์ที่รวมทุกอย่างที่เป็นเสน่ห์ของ Star Wars เอาไว้ในซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับถ้าถามว่า Jon Favreau เนี่ยจะกลับมาร่วมงานกับทาง Marvel Studio อีกหรือเปล่าอันนี้ค่อนข้างตอบยากนะครับเพราะว่าตัวของ Jon Favreau เองเนี่ยเหมือนจะถอนตัวจาก Marvel Studio ออกไปเกินครึ่งตัวแล้วนะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือเพียงแค่บทของ Happy Hogan ที่ยังร่วมอยู่ใน Marvel Cinematic Universe เท่านั้นครับ คนที่สองครับ ไม่พูดถึงตำนานคนนี้ไม่ได้ครับ แซมไรมี่ แซมไรมี่ที่กำกับล่าสุดเลยก็คือ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ มีลายเซ็นที่เฉพาะตัวมากๆ เพราะว่าแซมไรมี่สร้างชื่อเสียงมาจากหนึ่งในแฟรนไชส์หนังสยองขวัญที่เป็นอมตะมากๆ อย่างแฟรนไชส์ Evil Dead ครับ พอนำเอาเสน่ห์ของ Evil Dead มาใส่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ย มันทำให้ Doctor Strange ภาค สอง ขอใช้ Doctor Strange ภาค สอง แล้วกันนะ มันดูมีความสยดสยอง นอกจากนั้นผลงานเด่นๆของแซมไรมี่ก็คือ Spider-Man เวอร์ชันของ Tobey Maguire นะครับที่มีมา สาม ภาค แซมไรมี่มีความเจนจัดในหนังซูเปอร์ฮีโร่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกันนะครับ ที่จะมานั่งแท่นกำกับ Avengers Secret War ทั้งเรื่องของฝีไม้ลายมือ ทั้งเรื่องของประสบการณ์ และลายเซ็นอันเป็นเอกลักษณ์ของแซมไรมี่เนี่ยนับว่าเป็นตัวท็อปผู้ที่จะมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับใน Avengers Secret War ก็ว่าได้ครับ คนที่ สาม เพิ่งมีผลงานไปหมาดๆนี้เองครับ Ryan Coogler จาก Black Panther ทั้ง สอง ภาคนะครับ ทั้ง Black Panther ภาคแรกแล้วก็ Black Panther Wakanda Forever ถึงแม้ว่าในภาคที่ สอง Black Panther Wakanda Forever เนี่ย ตัวของ Ryan Coogler จะเป๋ๆไปสักหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่าตัวนักแสดงหลักอย่างคุณแชดวิก บอสแมนเนี่ยตัวจริงเขาเสียชีวิตครับ ในขณะที่เขารับบทเป็น Black Panther อยู่ เขาต้องมีการปรับเปลี่ยนบทครั้งยิ่งใหญ่ใน Black Panther นะครับ แต่วิธีการแก้ปัญหาของ Ryan Coogler เนี่ยนับว่าสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆของ Marvel หลายๆคนเหมือนกันนะครับจริงๆก็โทษแกไม่ได้นะครับ ที่ Black Panther Wakanda Forever มันออกมาอาจจะไม่ตรงใจใครหลายๆคน แต่ผมนับว่าวิธีการแก้ปัญหาของ Ryan Coogler เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมของ Marvel Studio เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับ แต่ถ้าให้เทียบกับแซมไรมี่แล้วก็ Ryan Coogler อาจจะมีราศีน้อยกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองครับ และตัวเต็งคนสุดท้ายนะครับ Jon Watts จาก Spider-Man เวอร์ชันของ Tom Holland ทั้ง สาม ภาคนะครับ ทั้ง Spider-Man Homecoming Spider-Man Far From Home และ Spider-Man No Way Home นะครับ Spider-Man ทั้ง สาม ภาคเนี่ยนับว่า สอง ภาคแรกตรงตามความต้องการของหลายๆคนนะครับ ตัวของ Jon Watts เองก็น่าอยากจะทำเป็นฮีโร่เพื่อนบ้านผู้แสนดี Spider-Man แบบนี้เนี่ยฮีโร่แบบชุมชนแบบนี้ต่อไปนะครับ แต่ว่าใน Spider-Man ภาคที่ สาม Spider-Man No Way Home เนี่ยมันออกจะค่อนข้างเหมือนทางสตูดิโอเนี่ยเขาอยากจะให้สเกลของ Spider-Man มันใหญ่โตขึ้นครับ ตัวของ Jon Watts เลยต้องทำงานที่มันเกินจากสเกลที่ตัวเองต้องการวาดไว้ตั้งแต่แรกครับ แต่ถึงแม้หลายๆคนอาจจะรู้สึกแปลกๆกับฉาก fan service ที่อยู่ใน Spider-Man No Way Home นะครับ แต่ผมว่าแฟนๆของ Marvel หลายๆคนก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับที่ฉาก fan service เหล่านั้นอยู่ใน Spider-Man No Way Home นับว่า Jon Watts ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ปิดจบไตรภาคของ Spider-Man เวอร์ชันของ Tom Holland ได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ว่าพอมาเทียบรัศมีกับ สาม ผู้กำกับที่ว่ามาก่อนหน้านี้เนี่ย สเกลของ Jon Watts เนี่ยมันอาจจะดูเป็นเหมือนสเกลของผู้กำกับซีรีส์มากเกินไปเท่านั้นเองนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับว่ามีผู้กำกับคนไหนที่อยู่ในดวงใจเราหรือเปล่าที่จะมากำกับ Avengers Secret War มีนอกเหนือจาก สี่ คนนี้หรือเปล่า แต่สำหรับผมนะครับหนึ่งใน สี่ คนนี้ไม่ว่าจะเป็น Jon Favreau Sam Raimi Ryan Coogler หรือ Jon Watts สี่ คนนี้คนไหนก็ได้มากำกับ Avengers Secret War ผมไม่ติดทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel